สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวกฤษณา ชื่นสมบัติ นิสิตวิทยาลัยการศึกษา ภาษาไทย ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทความเรื่องพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทย ในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมค่ะ บทนำ ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญในการสื่อสารและสะท้อนภูมิปัญญาของสังคม โดยเฉพาะในรูปแบบของสำนวนสุภาษิตไทย ที่ใช้สอนและเตือนสติผู้คนเกี่ยวกับคุณค่าชีวิต สำนวนสุภาษิตไทยมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา และมีการดัดแปลงเพื่อตอบสนองวัฒนธรรมสมัยนิยม และโลกาภิวัตน์ การศึกษาพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุคใหม่จึงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ กระแสการเปลี่ยนสำนวน สำนวนสุภาษิตไทยภายใต้ทฤษฎีชนสมัยใหม่ มีการปรับเปลี่ยนตามกระแสสังคม เช่น การเปลี่ยนสำนวน รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เป็น รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด เพื่อเสริมสร้างความอบอุ่นในครอบครัว แม้จะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในชุมชนออนไลน์ โดยเฉพาะใน ทวิตเตอร์ ผ่านแฮชแท็กเปลี่ยนสุภาษิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้น ทำให้เกิดการดัดแปลงสำนวนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนาน วัฒนธรรมสมัยนิยมกับสำนวนสุภาษิตออนไลน์ในสื่ออินเทอร์เน็ต วัฒนธรรมสมัยนิยม คือสิ่งที่ประชาชนทั่วไปคุ้นเคย และแสดงออกได้หลายด้าน เช่น อาหาร การแต่งกาย และสื่อ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมกระแสหลักที่เข้าถึงได้ง่าย การใช้สุภาษิตไทยสื่ออินเทอร์เน็ตมีการเปลี่ยนแปลงทั้งถ้อยคำและความหมาย สะท้อนถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมสมัยนิยมในสังคมในปัจจุบันในหลายประเด็นค่ะ ประเด็นที่หนึ่ง สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านบริโภคนิยม ยกตัวอย่างเช่น ปั้นน้ำเป็นตัว เปลี่ยนเป็น ปั้นน้ำเป็นเงิน หรือเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร เปลี่ยนเป็นมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ จากสำนวนสุภาษิตข้างต้น จะเห็นได้ว่า วาทะการบริโภคนิยมที่ปรากฏในสำนวนไทยสมัยใหม่ สื่อให้เห็นค่านิยมการบูชาวัตถุของสังคมไทย และยังให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ประเด็นที่สอง สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมนิยมด้านเพศวิถีทางเลือกที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง เปลี่ยนเป็นคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์ หรือในน้ำมีปลาในนามีข้าว เปลี่ยนเป็นในน้ำมีปลาในบาร์มีตุ๊ดค่ะ จากสำนวนสุภาษิตข้างต้น จะเห็นได้ว่าในสำนวนสุภาษิตไทยข้างต้น มีการดัดแปลงเนื้อหาให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ความหลากหลายทางเพศที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ประเด็นที่สาม สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านการบูชาความงาม ยกตัวอย่างเช่น ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เปลี่ยนเป็นไก่งามเพราะขน คนงามเพราะโบท็อกซ์ หรือคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า เปลี่ยนเป็นคนจะงามงามบิ๊กอายใช่ใบหน้า จากสำนวนสุภาษิตข้างต้น แสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่มีส่วนในการกำหนดนิยามความงาม โดยเฉพาะแนวคิดงามเพราะแต่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีและการแพทย์ เช่น โบท็อกซ์ กลูต้า และบิ๊กอาย ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกถึงความงามในปัจจุบันค่ะ ประเด็นที่สี่ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เปลี่ยนเป็น อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เปิดกำลังสไตล์ให้ลูกท่านเต้น หรือเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร เปลี่ยนเป็น มีทองท่วมหัวไม่เท่ามีผัวเป็นซีวอนค่ะ จากสำนวนสุภาษิตข้างต้น สอนให้ผู้ที่อาศัยในบ้านคนอื่นตอบแทนบุญคุณด้วยการสร้างความสนุกสนานให้กับลูกเจ้าของบ้าน การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนถึงอิทธิพลของเพลง ศิลปินที่ได้รับความนิยมรวมถึงนักแสดงชายระดับซูเปอร์สตาร์อย่างซีวอนที่ผสมผสานวัฒนธรรมเกาหลีเข้ากับภูมิปัญญาไทยได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ ประเด็นที่ ห้า สำนวนสุภาษิตสมัยใหม่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ว่าแต่เขาอีหนอเป็นเอง เปลี่ยนเป็นว่าแต่ ดี แท็ก ทูมูฟ เป็นเอง หรือมือไม่พายเอาตีนลาน้ำ เปลี่ยนเป็นมือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากก๊อป จากสำนวนข้างต้นจะเห็นได้ว่ามีการนำเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่มาดัดแปลงให้เข้ากับสำนวนสุภาษิตและยังกล่าวถึงการใช้วิทยาการด้านคอมพิวเตอร์อีกด้วยค่ะ สรุป การปฏิวัติของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ตแสดงถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมภาษาและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผู้คนสามารถปรับเปลี่ยนและสร้างประโยคใหม่จากสุภาษิตเดิมเพื่อสื่อความหมายที่ทันสมัย นอกจากนี้ วัฒนธรรมสมัยนิยมในสุภาษิตที่ดัดแปลงยังแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของภาษาไทยในยุคโลกาภิวัตน์อย่างสร้างสรรค์ด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ